สนับสนุนรายการโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องไปซื้อของฝากจากซานโตรินีไปฝากแฟนๆรายการของเรา
ใช่มาซานโตรินีแล้วเนี่ยต้องมีของฝากที่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมห้ามพลาด
พี่ป๊อกกี้มีอะไรเด็ด
พี่อ่ะมีทั้งลา มีทั้งน้ำมันมะกอก
โอ้ยอย่าเพิ่งบอกหมดเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่าอันไหนเด็ดสุดเราไปฝากแฟนๆรายการ The First Ultimate กันนะครับผมแต่ตอนนี้ไปพี่ช้อปปิ้งกันดีกว่ากีตาร์ตัวไหม
ใช่ครับ ไป โอ้โหเอากูเลเล่หน่อยสักดีไหม
เอ้ยเขาเรียกว่ากีตาร์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เป็นยังไงครับท่านผู้ชมของฝากที่เราเลือกมาให้ถูกใจไหมครับแต่ถ้าอยากได้เนี่ยต้องทำไงให้พี่ป๊อก
ตามไปดูเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่าเมืองหลวงของเกาะซานโตรินีมีชื่อว่าอะไร พิมพ์ U1 ฟีรา พิมพ์ U2 ฟลอเรนซ์ ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 99 152 และ 367 จะได้รับเซรามิกจากเกาะซานโตรินี ประเทศกรีซจำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 2559 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook The First TV ไทยในสัปดาห์หน้า
ขอย้ำอีกสักทีนะครับว่ายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากส่ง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 เข้ามาเยอะๆเลยรับรองว่าจะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลจากเราไปแน่นอนครับผมและอีกหนึ่งรางวัลสุดพิเศษยิ่งกว่ารางวัลเมื่อกี้นั่นก็คืออะไรครับพี่ป๊อก
ใช่ ถูกต้อง การได้มาเที่ยวประเทศกรีซฟรีนะครับ กินฟรีเที่ยวฟรีอยู่ฟรีแบบโรแมนติกสุดๆถูกต้อง
ที่สำคัญคือแบบ first เลยพักสบายกินแบบหรูหรานะครับผม
เยี่ยมมากเลย
อยากได้ไปดูเลยครับ
เที่ยวสุดโลกแบบฟรีๆ กับรายการ The First Ultimate เพียงคุณดูรายการและร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการ สัปดาห์นี้ให้คุณร่วมแสดงความคิดเห็นว่าทำไมคุณถึงอยากไปท่องเที่ยวในแหล่งกำเนิดอารยธรรมของโลกที่ประเทศกรีซ พิมพ์ที1เว้นวรรคและแสดงความคิดเห็น ส่งมาที่ 4838323 ความคิดเห็นใดถูกใจทีมงานมากที่สุด จะได้รับแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวประเทศกรีซจำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ที่นั่ง ร่วมเล่นสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม ถึง 11 กันยายน 2559 ประกาศผลในวันที่ 25 กันยายน 2559 ภายในรายการ The First Ultimate และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV ไทย แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ
ถูกต้อง
นะครับ2ที่นั่งเท่านั้นนะครับผม
คุ้มค่ามากๆ
ใช่ครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนหลักใจดีของพวกเราครับ
ครับ
Index Living Mall
กรุงไทยแอคซ่า
Canon Printer
เครื่องสำอางเอสเต้ลอเดอร์
เสื้อผ้าพิธีกรหล่อๆจากคามิมุระ
ริวโคซุมิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามรายการของเราทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับผมทาง YouTube Instagram Facebook นะครับได้ด้านล่างนี้เลยครับผม
โอ้โหตอนนี้เสียดายเวลาเราหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โลกใบนี้ ยังมีอะไร ออกไปค้นให้ผ่าน
ผ่านพ้นไปแล้วกับทริปท่องเที่ยวไต้หวันสุด Exclusive ในราคาสุดพิเศษ ตามรอยรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก การเดินทางไปไต้หวันครั้งนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริง ๆ ครับ เพราะนอกจากจะได้สัมผัสกับสถานที่สำคัญสำคัญที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของประเทศไต้หวัน ว่าแล้วเราไปแอบดูกันสิว่าในทริปนี้เราไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้าง
โลกใบนี้ ยังมีอะไร ออกไปค้นให้ผ่านไปให้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจลอง
และแล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับแพ็กเกจท่องเที่ยวฟรี และในทริปนี้จะสนุกแค่ไหน เราลองไปฟังความรู้สึกของผู้โชคดีกันว่า พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างในทริปนี้
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากกรุงไทยแอคซ่านะครับแล้วก็รายการ The First Ultimate นะครับที่ทำให้ผมนะครับเป็นผู้โชคดีในหนึ่งคนเนี่ยนะครับได้มาร่วมกิจกรรมในทริปไต้หวันครั้งนี้นะครับก็ มีความสุขแล้วก็ประทับใจมากๆกับทริปครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ากิจกรรมดีๆจากรายการ The First Ultimate มานะครับก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ร่วมสนุกเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะได้มาเที่ยวกันอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ทางกรุงไทยแอคซ่าแล้วก็รายการ The First Ultimate ที่ให้ได้มาในร่วมทริปไต้หวันนี้ ก็รู้สึก มีความสุขดีครับสำหรับความสนุกสนานที่ได้กับทริปนี้ มีความ exclusive ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าได้ไปในที่ที่เราไม่ได้ไป หรือไปในที่ที่คนอื่นเขาไม่ไปแล้วเราได้ไปกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทางใต้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของไทเป ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะร่วมในทริปต่อๆไป ก็ขอเชิญให้ร่วมสนุกกับรายการในส่วนของ The First Ultimate ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากไปเที่ยวแบบสุดโลกกับรายการ The First Ultimate ไม่ยากเพียงคุณชมรายการ และร่วมสนุกไปกับเรา เท่านี้คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปครับ พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกจัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษแบบ VIP 8 วัน 5 คืนที่จะพาคุณไปตามรอยรายการยังดินแดนแห่งเทพเจ้า และแหล่งกำเนิดอารยธรรมโลกที่ประเทศกรีซ เริ่มต้นด้วยพาคุณไปยังกรุงเอเธน เมืองหลวงที่เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่กว่า 3,000 ปี เพื่อพาคุณไปชมอะโครโปลิส ป้อมปราการที่เป็นแหล่งหลบภัยอย่างเป็นทางการของนครเอเธน ต่อด้วยพาไปวิหารพาเทนอน วิหารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่เทพีอาธีนา และพาคุณไปชมมหาวิหารเดลฟี แหล่งอารยธรรมกรีกโบราณ ต่อด้วยพาคุณไปชมมรดกโลกเมทิโอรา ที่เป็นสถานที่พำนักของนักบวช สร้างอยู่บนเนินเขาหินใหญ่สูงสง่า จากนั้นพาคุณไปยังเกาะซานโตรินีที่เปรียบเป็นสวรรค์บนดิน ที่บรรดาคู่รักต่างโหวตให้เป็นสถานที่ที่โรแมนติกที่อยากไปที่สุด และพาคุณไปต่อที่หมู่บ้านเอีย หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่ามีจุดชมวิวที่สวยที่สุดในเกาะซานโตรินี และปิดท้ายด้วยปาร์ตี้ที่สนุกสนานและประทับใจกับ Greek Night Party ด้วยการแต่งกายแบบชาวกรีกและรับประทานอาหารสุดหรู กับชาวท้องถิ่นที่มาต้อนรับท่านดุจญาติมิตร และตอกย้ำความเป็น VIP ของคุณ ด้วยการพักโรงแรมแกรนด์เบเทจโรงแรม 5 ดาวที่มีแต่เหล่าเซเลบริตี้มาพักทั้งหมดนี้กับราคา 152,000 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 95,500 บาท ย้ำอีกที 95,500 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรเข้ามาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 095 252 8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอด หมดนะครับ
ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party, The First Ultimate, The First Ultimate, oh baby, The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin Tiwi.